เพิ่งจะกลับมาจากทริปญี่ปุ่นยังไงเป็นยังไงบ้างทริปปีใหม่
อันนี้ก็เป็นเที่ยวปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ เป็นทริปที่ไปญี่ปุ่นครั้งแรกเราไม่ได้ไปแบบ
กี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไปดิสนีย์ <chuckles> เพราะว่าตั๋วเต็ม
ทุกครั้งที่ต้องไปดิสนีย์เหรอครับอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ทริปนี้ก็เป็นแบบไปแบบปุบปับมาก จองตั๋ววันที่2บินวันที่4อย่างเงี้ย
เออ
โอ้
รวดเร็วรวดเร็ว
เออ
อะไรมันถึงให้ปุบปับขนาดนี้ครับแพรวา
เพราะตอนแรกวางแผนว่าจะไปยุโรปค่ะ
อ่าฮะ
แต่รู้สึกว่าเงินตึงแน่ๆเลย ก็เลยพับโปรเจกต์ยุโรปไปก่อน ก็เลยอ่ะงั้นก็ไปญี่ปุ่นแทนแล้วกัน มันก็เลยปุบปับนิดนึงค่ะ
เหตุผลที่พับแผนก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าคิดว่าปีเนี้ยเรามี plan ว่าเราแบบจะซื้อบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากแบบ อ่ะเก็บ budget ไว้ก่อน
อืมอืมแล้วก็เลยเป็นทริปแบบตะลุยกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ตะลุยกิน1 ชั่วโมงหมดไปกับการแบบ นั่งรอคิวนั่งรอคิวเยอะมากทริปนี้เหมือนแบบไปนั่งแล้วก็เออโอเคได้กินแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เหมือนแบบว่าควงหวานใจอะไรอย่างงี้ไปด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะไปกับผู้จัดการแล้วก็สไตลิสต์ค่ะ <laughs> ใช่
คือไม่ได้ไปพักผ่อนกับเขาอะไรช่วงปีใหม่อะไรยังไง
ไม่ค่ะใช่เราไปกับผู้จัดการแล้วก็สไตลิสต์เลยแบบฉีกๆเลยทุกคนถามเหมือนกันหมดเพื่อนยังถามเลยว่าเอ้ยไปกับแฟนเหรอเปล่าจ้าไปกับผู้จัดการจ้า
เขาไม่อยากไปด้วยเหรอ
ทำไมไม่ได้ชวนหรือไง
เขาทำงานค่ะทำงาน
อ่าปลีกเวลาไม่ได้เลยหรือไง
ใช่
แต่ทริป
เราก็เลยบอกว่า ถ้าเธอไม่ว่างเราไปก่อนนะ
<laughs> แต่ทริป
เราอยากเที่ยว
แต่ทริปยุโรปก็คือวางแผนไว้กับไปกับแฟนเหรอคะหรือยังไง
อ๋อเปล่าค่ะไปกับผู้จัดการเหมือนกัน <laughs> ใช่
กันเหรอไม่มีทริปไหนหวานๆกับแฟนบ้างเหรอ
จริงๆแล้วเราก็ชวนเขาแหละถ้าเขาว่างเขาก็ไปก็ได้เขาไม่ว่างก็ไม่เป็นไรคือหมายถึงว่าเราก็จะไปของเราถ้าเขาอยากไปก็อามาอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างความรักตอนนี้เป็น
ก็แบบสบาย
ความรักตอนนี้เป็นไงบ้างคะหลังจากที่แบบได้คุยศึกษากันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆนี่ค่ะราบรื่นแบบ เรียกได้ว่าตรงตามที่ขอ ใช่
เออ
เขาไม่ค่อยว่างมันไม่ได้มีปัญหากับเราใช่ไหมคะเรื่องเวลา
ใช่ไม่ได้มีปัญหาเลยจริงๆเราเจอกันทุกวันแต่แบบกินข้าวเย็นอะไรเงี้ยค่ะจริงๆตัวหนูก็ไม่ค่อยว่างด้วยพอเราว่างเราก็แบบ เราขอไปเที่ยวต่างประเทศเถอะนะเราอยากไปอะไรเงี้ยค่ะอืม
ที่บอกว่าตรงตามที่ขอทุกอย่างนี่คือทั้งดูแลทั้งจิตใจดูแลทั้งทุก
อันนี้
ใช
สิ่งทุกอย่างหมดเล่ยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้คือแพรวาก็ยังเหมือนเดิมที่จะแบบเออยังไม่เปิดตัวอะไรอย่างงี้หรือไม่เปิดเลย
ไม่เปิดเลยใช่
แต่
ไม่เปิดดีกว่า
เพราะว่ายังคง
<chuckles> มันเหนื่อยอะ <laughs> เปิดแล้วมันเหนื่อยแล้วเปิดแล้วก็ลำบากไปพี่อีกเลิกกันก็ต้องมาแบบ พี่คะดู
เออเออเออ
อีกอะไรเงี้ย ก็ด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราเคารพความ privacy ของเขาด้วยเพราะว่าเขาไม่ใช่คนในวงการเราก็เลยคิดว่าเออไม่เปิดก็น่าจะดีกับเขาเราคุยกับเขาแล้วด้วยเขาก็ไม่อยากเปิดเหมือนกัน
พอมันไม่เปิดมันทำให้เราอึดอัดไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราว่าด้วยความรักที่เราก่อนหน้านี้อะเราก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน
อืมก็ไม่นะคะ
อืม
เราก็ไปเดินห้างกับเขาปกติแบบคือเราใช้ชีวิตปกติแค่แบบไม่ได้ลงรูปเขา
อืม
แต่ก็คือเรียกว่าไม่ได้ปิดบังอะไร
ใช่
แต่เวลาไปเดินห้างเดินที่สาธารณะจะต้องแบบต้องปิดอำพรางตัวไหมคะ
ไม่ <chuckles> ไม่เลยปกติ
อืม
แล้วก็ไปเดินปกติทั่วไปถ้าวันนั้นสวยหน่อยก็จะเดินแบบเฉยๆนิดนึง ถ้าวันนั้นไม่ได้แต่งหน้าก็อาจจะใส่หมวกนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่ได้สระผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เธอก็ไม่ได้ปิดไม่กลัวโดนเขาเปิดวาร์ปบ้างเหรอคะหรือ
เราเคยบอกไปแล้วว่าเราแบบถ้าถ่ายติดผู้ชายแบบเขาปิดหน้าอะไรเงี้ยใช
ขอไป่แล้ว
ใช่
ก็คือคนรอบข้างก็เข้าใจใช่ไหมคะที่แบบเอออาจจะ
ใช่ค่ะ ใช่ สบายสบาย
เหมือนเราก็จริงจังกับการที่แบบว่าไม่ให้ใครเห็นหน้าเขา กับครั้งนี้
ไม่หรอกเราก็แค่ไม่ลงอะไรเงี้ยแต่เราก็ไปเจอเพื่อนๆเขาถ่ายรูปก็ถ่ายกับเขาแล้วปกติอย่างเงี้ยเราแค่แบบไม่ได้ลง
อย่างเวลาถ่ายรูปคู่หรือทำอะไรแบบ moment ร่วมกันอย่างเงี้ยเราจะมีแบบว่า IG แบบของเราสองคนไว้ลงให้เราสองคนไหม
ไม่มีเพราะว่าทุกวันเนี้ยแค่มีแบบ IG ของหมาเราสร้าง IG ให้หมาเรายังจำ password ไม่ได้เลยเราเลยคิดว่าเราคงไม่สามารถที่จะแบบไปสร้างอีก IG หนึ่งเพื่อแบบลงรูปคู่กัน
อืมแล้วเวลาถ่ายรูปมาอย่างเงี้ยคือ
ใช่ก็เลยไม่มี
เราเก็บไว้ยังไงอ่ะ
เก็บไว้แล้วก็ส่ง AirDrop ให้กัน
โอ้
ใช่
<laughs>
แสดงว่ามีโอกาสเจอกันบ่อยใช่ไหม
บ่อยค่ะก็แบบเหมือนเจอกันทุกวันไปกินข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเออเป็นไงรักครั้งนี้มันผ่านโปรหรือยังหรือยังไง
ผ่านโปรไหมก็ น่าจะผ่านนะ
เออ
เพราะไม่ได้คิดว่ามันมีโปรอะไรอะค่ะใช่
อ่าฮะ
หรือเขาทำให้เหมือนโปรทุกวันครับ
โอ้อันนี้ก็ไม่ แค่รู้สึกว่ามันสบายใจค่ะมันเหมือนแบบสบายๆไปเรื่อยๆ
feel เพื่อนมากกว่าเหรอคะอย่างเงี้ยแบบการคบกันเนี่ย
คือเขาเป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นได้ทั้งแบบ คนที่เราปรึกษาแล้วก็เป็นได้ทั้งแฟนค่ะมันเป็นได้หลายอย่างอะไรเงี้ย
และที่สำคัญกว่านั้นเข้ากับเพื่อนเราได้ทุกคนด้วย
ก็ แอบสงสารเขาบางทีเวลามาเจอเพื่อนเราอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็ค่อนข้างแบบ aggressive อยู่
เออ
<laughs> ใช่
อืมผ่านด่านเพื่อนได้ยังครับตรงนี้
ผ่านด่านเพื่อนค่ะแต่ยังเจอเพื่อนไม่ครบทุกคน เพราะว่าเราตัวเราเองก็ยังไปเจอเพื่อนไม่ครบทุกคนเหมือนกัน
เออ
ติดแฟนไหมคะ
<laughs> ติดแฟนค่ะแต่ตอนเนี้ย
เอ อ
ติดงานสุดๆเลย
<laughs>
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ